มาสวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจักรีอุศรีครับ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงบุริกานิพาตพงศ์ค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวันวิสาโภคเหล็กค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปัจจมาพรตู้จำรัดค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงยดาชัยเหลือค่ะ
พระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งหน้าล้วนเลื่อนแพหวานฉ่ำแพ้กล้วยตากถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา การทำงานใดๆ ไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก ควรอย่างยิ่งที่จะตั้งเป้าหมาย ขอบเขต และหลักการไว้ให้แน่นอน เพราะจะช่วยให้สามารถปฏิบัติ มุ่งเข้าสู่ผลสำเร็จได้โดยตรง และถูกต้องพอเหมาะพอดี เป็นการป้องกันและขจัดความล่าช้า ความสิ้นเปลือง ความเสียเปล่าทุกอย่างได้อย่างสิ้นเชิง
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2530
มาเป็นเครื่องเตือนสติ เตือนใจในการทำงาน เพื่อให้การทำงานของพวกเราประสบความสำเร็จ พวกเรามาจากโรงเรียนชุมชนบ้านไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก วันนี้พวกเราขอนำเสนอ โครงงานคุณธรรม เรื่องถุงนมสารรัก Anything for Milk Bag
ที่มาและความสำคัญ ถุงนมจากโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนของรัฐบาล ที่นักเรียนดื่มอยู่ทุกวัน ถ้าไม่ถูกนำไปใช้ประโยชน์ก็จะกลายเป็นขยะ และถูกนำไปเผาหรือฝังกลบก็ให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชนทั้งทำให้เกิดภาวะโลกร้อนด้วย ดังนั้นการจัดการถุงนมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ กลุ่มสาระโลกได้สังเกตสภาพแวดล้อมในบริเวณโรงเรียนพบว่าสถานที่นั่งพักผ่อนมีแดดส่องทำให้ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ กลุ่มสาระโลกจึงร่วมใจกันจัดทำโครงงานคุณธรรมถุงนมสาระ Acting for Milk Bag เพื่อนำถุงนมมาสานใช้ประโยชน์ในการสร้างร่มเงา ให้กับสถานที่นั่งพักผ่อนของนักเรียน และสถานที่ต่างๆ ในโรงเรียนและชุมชนต่อไป
หัวใจหลักของโครงงานคุณธรรมนี้ Reduce การลดขยะ Reuse การนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่
โดยการนำอัตลักษณ์ของโรงเรียน มารยาทดี มีความรอบรู้อยู่อย่างพอเพียง ซึ่งสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติ ในการช่วยแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในโรงเรียนและชุมชน
วัตถุประสงค์โครงงาน 1. เพื่อทำความดี ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 2. เพื่อรวบรวมถุงนมมาใช้ให้เกิดประโยชน์ 3. เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรและรักษาสิ่งแวดล้อม
กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านไทรย้อย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ในปีการศึกษา 2566 วิธีการดำเนินโครงงานใช้หลักการ PDCA ได้แก่ P Plan ทำการประชุม ชี้แจง วางแผนการแก้ปัญหา D ดูทำกิจกรรม 5 กิจกรรม 1. มอบอุปกรณ์ให้แต่ละห้องเรียน 2. แนะนำการจัดการถุงนม 3. รวบรวมถุงนมจากแต่ละห้องเรียน 4. นำมาพับ 5. นำมาสาน C เช็คตรวจสอบจุดทิ้งขยะและความสะอาดของถุงนม A แอปประเมินผล
ผลการดำเนินงาน 1. โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น ปริมาณขยะโรงเรียนลดลง 2. รวบรวมถุงนมได้เป็นจำนวนมาก 3. สามารถสานเป็นบ้านแดดตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ หลักธรรมที่นำมาใช้ในโครงงานได้แก่ อิทธิบาทสี่
ฉันทะรักในการทำงาน วิริยะขยันทำงาน จิตตะมีความรับผิดชอบ วิมังสาเข้าใจในสิ่งที่ทำ
หลักธรรมที่เกิดกับกลุ่มเป้าหมายคือคุณธรรม10ประการได้แก่
ขยันประหยัดซื่อสัตย์มีวินัยสุขภาพสะอาด
สามัคคีมีน้ำใจกตัญญู
และอดทน สรุปผลการดำเนินงาน 1. นักเรียนทุกคนได้ทำความดี ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปี 4-6 ทุกคน สามารถช่วยพับและสานถุงนมได้ 3. นักเรียนมีความคิดที่นำสิ่งประดิษฐ์มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างหลากหลาย
การทำงานให้สำเร็จผลแน่นอนและสมบูรณ์ตามเป้าหมายนั้น จะต้องใช้ความรู้ความสามารถพร้อมทั้งคุณสมบัติที่สำคัญในตัวบุคคลหลายประการ
ทั้งความตั้งใจที่มั่นคง
ความคิดสร้างสรรค์
ความอุตสาหะพยายาม
ความรับผิดชอบตลอดจนความสุจริต
เป็นธรรมนำมาปฏิบัติโดยสม่ำเสมอ
พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2530
พวกเรานักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านไทรย้อย ขอจบการนำเสนอโครงงานคุณธรรมเพียงเท่านี้ธรรมาขอบคุณค่ะ